สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงมือถือรุ่น OnePlus กันบ้างนะครับ OnePlus Nord นะครับอาจเป็นชื่อมือถือเรือธงราคาประหยัดรุ่นใหม่ของทาง OnePlus คาดว่าจะใส่ชิป Snapdragon 765G เลย แล้วก็หน้าจอเป็น 90 Hz ตัวนี้รองรับ 5G นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง หลังจากที่ OnePlus นะครับได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบริษัทกำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับความพรีเมียมและประสบการณ์ในการใช้งานมือถือคล้ายๆกับระดับเรือธงเลย ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะครับคาดการณ์ว่ามือถือ OnePlus ราคาประหยัดรุ่นใหม่นี้จะใช้ชื่อ OnePlus Z ตามข้อมูลที่ได้ถูกเปิดเผยออกมา พร้อมกับภาพ render ก่อนหน้านี้ แต่ล่าสุดนี้นะครับดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว OnePlus Z อาจจะใช้ชื่อในวางจำหน่ายเป็น OnePlus Nord ก็เป็นได้ โดยทาง OnePlus นะครับได้ stream บัญชีอย่างเป็นทางการบน Instagram ได้เปิดเผยภาพ render ใหม่นะครับและอยู่ดีก็ถูกลบไปนะครับซึ่งในภาพดูเหมือนว่าจะเป็นจดหมายสำหรับขอบคุณลูกค้า 100 ท่านแรกที่เป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้ แต่ถ้าหากเราลองสังเกตภาพสีฟ้าด้านหลังดีๆนะครับจะพบกับตัวอักษรภาษาอังกฤษสีจางๆ ที่เขียนว่า Nord เอาไว้ รวมทั้งหากสังเกตข้อความที่ปรากฏบนกระดาษสีดำแต่บรรทัดแรกนะครับจะพบชื่อว่า OnePlus Nord อีกด้วย เมื่อไม่นานมานี้นะครับ OnePlus ก็เพิ่งจะมีการจดเครื่องหมายการค้าชื่อ OnePlus Nord แล้วก็ Nord by OnePlus จึงทำให้ข่าวดังกล่าวนะครับเริ่มมีน้ำหนักยิ่งขึ้นสำหรับสเปค OnePlus Nord หรือ OnePlus Z ตามรายงานที่ได้ระบุไว้ จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้านหน้าจอนะครับเป็น Super OLED ขนาด 6.5 นิ้ว มีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ด้วย ภายในเครื่องขับเครื่องด้วยชิป Snapdragon 765G ซึ่งตัวนี้มันรองรับ 5G อยู่ด้วย ประกอบคู่กับแรมให้มา8 GB แล้วก็หน่วยความจำให้มา 256 GB มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์เลย และตัวนี้รองรับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์นะครับ ส่วนการถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวเลย มีความละเอียดอยู่ 3 หลักคือ 48 ล้าน แล้วก็ 12 ล้าน แล้วก็ 13 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซล แบบเจาะรูบนหน้าจอด้วย โดยคาดว่า OnePlus จะเปิดวางจำหน่าย เริ่มต้นราคาอยู่ประมาณราวๆ อยู่ที่ 24,999 รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ที่ 10,200 บาทเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลข้างต้นนี้ยังไม่ได้รองรับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามกันต่อไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณข่าวสารจาก Android Police และ Tech Layer และ Thai Mobile Center ด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ